안녕하세요 สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ BABYMONSTER BABE สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของเบมอนกันตอนนี้เฉลยมาแล้วแบบว่ารู้อยู่ตั้งแต่แรกเลยนะครับกับรายการ It's Live นั่นเองปล่อยภาพออกมาแบบชัดๆไม่ต้องให้เห็นเป็นเงาแล้วก็คือ BABYMONSTER ตัวจริงเบมอนของแทรนั่นเองนะครับเตรียมตัวออกรายการ It's Live รายการที่แฟนๆเนี่ยรอคอยมากๆเพราะว่าร้องสดจัดเต็มร้องสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ BABYMONSTER จะขึ้นโชว์ที่ It's Live ในวันพฤหัสนี้วันที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับก็คือวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด เมษายน เวลาประมาณ ห้า โมงของทางประเทศเกาหลีใต้นั่นก็คือเวลาประมาณช่วงบ่ายสามของทางประเทศไทยบ้านเรานั่นเองนะครับเจอกันแน่กับเบมอนในช่อง YouTube It's Live รายการที่แฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเพราะว่าครั้งนี้จะได้ขึ้นไปโชว์ร้องสดแบบไม่ต้องมีข้อกังขาอะไรแล้วทั้งนั้นกับวงแบนด์ซะด้วยแต่ละคนเนี่ยก็มาพร้อมกับลุคที่แบบเฮ้ยสวยมากแล้วก็ดูเก๋ด้วยนะครับมีความ high school เป็นแบบว่าเบมอน high school นั่นเองใส่ไทนะครับใส่กระโปรงแบบว่าเป็น mini skirt กับพื้นหลังสีแดงของรายการ It's Live นะครับเหมาะกันมากเลยอยากจะเห็นแล้วว่าเบมอนเนี่ยจะโชว์พลังเสียงกันขนาดไหนรอดูกันได้นะครับที่ It's Live สามโมงตรงของบ้านเรามากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนะครับ BABYMONSTER นั้นปักรายการใหม่เพิ่มอีกหนึ่งแล้วตอนนี้ก็คือเริ่มเดินสายโปรโมทกันเต็มที่ล่าสุดนี้มีโปสเตอร์ปล่อยออกมานะครับว่าเด็กๆเบมอนจะไปออกรายการวิทยุนั่นเองของปาร์คมยองซูทางช่อง เค บี เอส Cool เอฟ เอ็ม นะครับโปสเตอร์ประกาศ Weekly Guest นะครับหรือว่าแขกประจำสัปดาห์นั่นเอง BABYMONSTER มาแล้วเรียบร้อยนะครับกับรายการวิทยุครั้งนี้วันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายน เก้าโมงไทยเจอกันได้เลยนะครับที่ช่อง เค บี เอส Cool เอฟ เอ็ม นั่นเองเป็นทางช่อง YouTube นะครับก็ไปดูเด็กๆไปให้กำลังใจเบมอนกันได้เลยนี่ก็เป็นข่าวคราวอัปเดตของเด็กอสูรที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้นะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมจะรีบนำมาแชร์ทันทีเลยคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับอันยอง